Stand by ไป โอ้ยยิงไกลๆหน่อยเหรอ โอ้ โอ้โหเอาให้ลาบ ลาบ เอ้ย เอาน่ะตายแล้วตายแล้ว โอ้ย
เหนื่อยไหมครับพี่ ผม11 รอบ13 รอบแล้ว
รอบแรกทำหอบ
ครับ ต้องฝึกอย่างนี้ครับพี่มันจะได้ร่างกายจะได้แข็งแรง
อ้าว
โอ้ย3 ลูก ถ่ายไว้เลย โอ้โหลูกตะกี้นี้บันทึกกล้อง
If you finish unload and show here.
แล้ว
สวยพี่ โอเค Open chamber.
ยิงจบ